สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงฤดูฝนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เวลา 17:12 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงฤดูฝนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ในการนี้เสด็จพระราชดำเนินไปด้านหลังฐานจุกชีขึ้นเกยไปยังบุษบกที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ถวายพวงมาลัยสักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงกราบแล้วทรงถอดมงกุฎจากพระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร มอบเจ้าพนักงานภูษามาลา ทรงหยิบพระมหาสังประจำพระองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เสร็จแล้วทรงวางพระมหาสังไว้ที่เดิมทรงรับพระมหาสังทักษิณาวัตรจากเจ้าพนักงานภูษามาลา แล้วทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เสร็จแล้วทรงคืนพระมหาสังทักษิณาวัตรให้เจ้าพนักงานภูษามาลาทรงรับผ้าขาวจากเจ้าพนักงานภูษามาลาซับตามองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เสร็จแล้วทรงรับมงกุฎประจำฤดูฝนจากเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงสวมถวายที่พระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วเสด็จลงจากเกยไปประทับพระราชอาสน์ที่จัดไว้ข้างฐานจุกชีทรงหยิบผ้าขาวที่ซับองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วนั้นชุบพระสุคนในโถแก้วแล้วทรงบีบลงในโถแก้วและหม้อน้ำ เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปที่ฐานจุกชีทรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีวางบนพานหน้าฐานจุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งแล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศหล้านภาลัย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลา เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระมหาสังเพชรน้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับพระมหาสังเพชรน้อยแล้วสงที่พระเศียร จากนั้นพระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์กับทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์ที่ทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ข้าราชการที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในพระอุโบสถ เสร็จแล้วพราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนครบ3รอบและเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการแล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์ที่ทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ จะทรงประกอบพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรในวันเริ่มต้นฤดูเป็นประจำทุกปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาพุทธศักราช 2568 วันนี้เวลา 18:13 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาพุทธศักราช 2568 ณ พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร ในการนี้ทรงจุดเทียนพรรษาในตู้ทรงถวายพุ่มเทียนธูปเทียนแพต้นไม้ทองต้นไม้เงินบูชาพระพุทธชินสีห์พระประธานพระอุโบสถ ทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระรูป สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่งบูชาพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่งบูชาพระรูป สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ จากนั้นทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่งบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษา 50 พรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่งบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการธงทิศบูชาพระพุทธชินสีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพแด่พระธรรมวชิรญาณเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระเจดีย์หลังพระอุโบสถทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและเทศกาลเข้าพรรษาเป็นเทศกาลทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญพระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล และบางครั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จแทนพระองค์เป็นการแสดงถึงพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาของพระมหากษัตริย์ไทยผู้ทรงเป็นเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภกมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ดังนี้ เวลา 9:03 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนรวมพันไม้เกียรติประวัติไทยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทรงปลูกต้นไม้ร่วมกับผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนื่องในโอกาสเทศกาลเข้าพรรษาปี 2568 จำนวน 5 ต้นได้แก่ต้นรวงผึ้งต้นพุทธผาต้นไผ่ภูพานต้นส้มแก้วสมคิดและต้นนนทรี ทั้งนี้กล้าไม้ต้นนนทรีมาจากการเพาะเมล็ดจากต้นนนทรีทรงปลูกทั้ง 9 ต้นที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปลูกต้นนนทรีจำนวน 9 ต้นไว้เป็นต้นไม้สัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่บริเวณหน้าหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2506 สวนรวมพันไม้เกียรติประวัติไทยแห่งนี้อยู่บริเวณอนุสาวรีย์สามบุรพาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดทำขึ้นเพื่อรวบรวมพันไม้เพื่อการศึกษาเป็นอนุสรณ์แห่งเกียรติภูมิความเป็นไทยและรำลึกถึงความสำคัญของบุคคลและสถานที่ในประเทศไทย โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดสวนและทรงปลูกต้นไม้เช่นต้นสิรินธรวัลลีและต้นกันไผ่มหิดลเมื่อวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม 2540 จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการวิชาการด้านต่างๆเช่นนิทรรศการการติดตามสถานภาพประชากรนกเงือกและสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ของระบบนิเวศป่าดงดิบเขาในผืนป่าตะวันตกของประเทศไทยที่คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าประเทศไทยและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกันอนุรักษ์และฟื้นฟูสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ในป่าดงดิบเขาที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ที่สุดที่เหลืออยู่ในประเทศไทย จึงจัดทำโครงการศึกษาวิจัยนี้เป็นเวลา 2 ปีเน้นนกเงือกคอแดงเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าดงดิบเขารวมถึงสถานภาพนกเงือกอีก 5 ชนิดได้แก่นกกกนกเงือกสีน้ำตาลนกแก๊กนกเงือกกรามช้างและนกเงือกกรามช้างปากเรียบ และสัตว์ป่าเลี้ยงลูกด้วยนมที่สำคัญอีก 12 ชนิด ทำการเดินสำรวจเพื่อศึกษาการกระจายในพื้นที่โดยการพบเห็นตัวโดยตรงบันทึกเสียงร้องและจดบันทึกร่องรอยรวมถึงพืชอาหารของสัตว์ป่าและปัจจัยที่มีผลต่อความอยู่รอดของสัตว์ป่า พื้นที่ศึกษาครอบคลุมป่าดิบเขาระดับสูงของผืนป่าตะวันตกที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ 5 แห่งได้แก่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันออกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางและอุทยานแห่งชาติแม่วง เมื่อเสร็จสิ้นโครงการจะสามารถสร้างโมเดลทำนายปัจจัยในการอยู่รอดของนกเงือกแต่ละชนิดได้อย่างแม่นยำมากขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการอนุรักษ์และฟื้นฟูนกเงือกคอแดงและสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์อื่นๆในสังคมพืชป่าดิบเขาของกลุ่มป่าตะวันตกให้มีความยั่งยืนต่อไป รวมทั้งนิทรรศการโครงการอุทยานการแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เวชศาสตร์การเกษตรชีวนวัตกรรมจัดตั้งขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 80 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 มียุทธศาสตร์ด้านการบูรณาการศาสตร์สุขภาพและนวัตกรรมทางการแพทย์เพื่อสุขภาวะที่ดีของประชาชนและสังคม โครงการนี้ประกอบด้วยคณะแพทยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์และจัดตั้งโรงพยาบาลเกษตรศาสตร์ขนาด 400 เตียง เน้นด้านเวชศาสตร์การเกษตรและชีวนวัตกรรมเชื่อมโยงความรู้ขั้นสูงด้านการเกษตรอาหารป่าไม้สิ่งแวดล้อมไปสู่การแพทย์เป็นแห่งแรกของประเทศไทยและเอเชียเพื่อเป็นศูนย์กลางการให้บริการทางการแพทย์รองรับสังคมผู้สูงอายุและการเกิดโรคอุบัติใหม่ โอกาสนี้นายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษาในปี 2568 จากนั้นนายดำรงศรีพระรามรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2567 เพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย เวลา 10:50 น.เสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนักศึกษาที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาและทุนไปทำวิจัยระยะสั้นไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาในต่างประเทศดังนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยางสาธารณรัฐสิงคโปร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและการออกแบบแห่งสิงคโปร์มหาวิทยาลัยซีอานเจียวทงสาธารณรัฐประชาชนจีนมหาวิทยาลัยคอลเลจดับลินสาธารณรัฐไอร์แลนด์สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสโกโกโวสหพันธรัฐรัสเซียและสำนักงานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิจัยสาธารณรัฐสิงคโปร์เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกและทุนไปทำวิจัยระยะสั้น ในโอกาสนี้คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิพร้อมด้วยคณะกรรมการคัดเลือกผู้ได้รับพระราชทานทุนเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ตั้งแต่ปี 2554 ถึงปัจจุบัน มหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศหลายแห่งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุนการศึกษาแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อพระราชทานให้แก่บุคคลไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกและนักศึกษาไปทำวิจัยระยะสั้นในการดำเนินงานเพื่อคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมเป็นผู้รับทุนมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีดำเนินการเพื่อคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมและขอพระราชทานพระราชวินิจฉัยจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในปีการศึกษา 2568 มีนักศึกษาที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาและทุนไปทำวิจัยระยะสั้นที่มหาวิทยาลัยสถาบันในต่างประเทศดังกล่าวจำนวน 19 คน ประกอบด้วยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยางระดับปริญญาเอกจำนวน 9 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและการออกแบบแห่งสิงคโปร์ระดับปริญญาเอกจำนวน 1 คน มหาวิทยาลัยซีอานเจียวทงระดับปริญญาโทจำนวน 2 คน มหาวิทยาลัยคอลเลจดับลินระดับปริญญาโทจำนวน 2 คน สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสโกโกโบระดับปริญญาโทจำนวน 1 คน และทุนไปทำวิจัยระยะสั้นที่สำนักงานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิจัยสาธารณรัฐสิงคโปร์จำนวน 4 ทุน หม่อมเจ้าทิคำพรยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาที่ทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา เวลา 18:20 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้าทิคำพรยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาที่ทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาณพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนคร ประเพณีการถวายเทียนพรรษาเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นประจำทุกปีเมื่อใกล้เทศกาลเข้าพรรษาซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระสงฆ์ต้องอยู่ประจำวัดตลอด 3 เดือนในฤดูฝนนับตั้งแต่แรม 1 ค่ำเดือน 8 ไปจนถึงขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ซึ่งในปี 2568 นี้วันเข้าพรรษาตรงกับวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม 2568 พันเอกหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาที่ทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาพุทธศักราช 2568 เวลา 18:22 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันเอกหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาพุทธศักราช 2568 ณ พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิต ประเพณีทำบุญเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษายังคงมีประเพณีสำคัญที่คงถือปฏิบัติสืบต่อมาคือการถวายเทียนพรรษาประเพณีนี้สันนิษฐานว่าเกิดขึ้นจากความจำเป็นที่ในอดีตยังไม่มีไฟฟ้าใช้ดังเช่นปัจจุบันเมื่อพระสงฆ์จำพรรษาต้องปฏิบัติกิจวัตรสวดมนต์ทำวัดทุกเช้าค่ำต้องมีธูปเทียนจุดบูชาพุทธศาสนิกชนถือเป็นกุศลทานอย่างหนึ่งคือการให้ทานด้วยแสงสว่างเชื่อกันว่าจะทำให้สติปัญญาเพิ่มพูนหูตาสว่างไสว องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 11 กรกฎาคม 2568
อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
เวลา 10 นาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนารายณ์มหาราชณ
ส่วนของ วงดุริยางค์
พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชวงเวียนเทพสตรีอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 11 กรกฎาคม 2568 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการโดยเฉพาะด้านการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศสร้างความเจริญแก่ประเทศไทยทั้งด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์การค้าและสถาปัตยกรรม โดยเมืองลพบุรีเมื่อครั้งรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมีความทันสมัยสวยงามเป็นเมืองรับรองคณะทูตานุทูตจากต่างประเทศหลายคณะ
ที่มาร่วมในการประกอบพิธีวางพวงมาลาในวันนี้ เข้าประจำตามจุดนะคะ ก็มีโอกาส
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านหญิงศรีสว่างวงศ์บุญจิตราดุลไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2568 เวลา 7 นาฬิกาที่ประตูศรีรัตนศาสดาวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านหญิงศรีสว่างวงศ์บุญจิตราดุลไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาพุทธศักราช 2568 ตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์50 รูปจากวัดต่างๆในกรุงเทพมหานครได้แก่ วัดสุทัศน์เทพวราราม 15 รูป วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ 15 รูป วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม 10 รูป วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม 5 รูป และวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม 5 รูป เข้าไปรับพระราชทานอาหารบิณฑบาตของหลวง ตามพระราชประเพณีเนื่องในการพระราชกุศลเข้าพรรษา ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์และร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th และร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบด้วยถวายเป็นพระกุศลในโอกาสดังกล่าว ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญแต่ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 14 กรกฎาคม 2568 สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณวรรณวิสาผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ